ฮัลโหลสวัสดีครับมาพบกับผม Mine AZeRoz นะครับครับผม ก็ <coughs> มาต่อเลยครับ part ที่แล้วนะฮะ part ที่แล้วตอนจบคลิปก็ขออภัยนะครับไม่ได้อยู่หน้าไหมครับเด้งออกนะครับผม อ่านี่ อ่า เวอร์ชันนี้มันดีตรง เวลาออกจากเกมตรงไหนมันจะเป็นรูปตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ครับผมตรงนี้นะฮะครับ ครับผมไป อ่า เราต้องไปหาทรายไหมเนี่ย ทำกระจกต่อ อ่า part part ก่อนนะฮะ part ที่แล้ว นะครับผม ครับ โอเค part ที่แล้ว texture pack หลุดนะฮะ ก็ไม่ได้ ตรวจสอบให้ดีขออภัยด้วยนะครับ ยังไงเรา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ก็อยากไปล่าวัวนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ ขุดทรายเอ้า ขุดทรายมาเลยดีกว่านะฮะ เอ้าเราไม่ได้เก็บต้นไม้อ่ะ อ๋อต้นไม้ ปึ๊บ นี่เราก็เผาเนื้อก่อนเลยเลยดีกว่า นะฮะ เนื้อเราเริ่มหมดแล้ว โอเคทำเตาสองอันเลยดีกว่า ฟูปุ๊บ ปึ๊บ เอ้า เขาไม่ได้คาออกมาเหรอ ปั๊บ ปึ๊บ ก็ตามตรงนี้ สี่ ปั๊บเนื้อใส่ โอเค หมูมาโอเคเอ้ย ทำพวกก่อนเลยดีกว่านะฮะอาจจะช้าไปขออภัยด้วย นะครับ โอเค ดาบเราอยู่นี่ จะมืดอีกแล้วเหรอ อาทิตย์จะตกดินแล้วนะครับ รอไปแล้วนะไก่น้อย เฮ้ย กำลังจะโดดลงเลย โอเคไม่มีอะไรหรอก ทรายผมได้สังเกตว่า อยู่แถวนี้นะฮะ ก็ขอคราฟไฟก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ครับผมมืดแล้ว ตะลุยแดนดินแดนมืดเลยดีกว่า โอ้โหแล้วไม่เซฟวะตัวเรา อื้อหือ ไอ้วัว เราไม่โลภนะฮะ เพราะเรากลัวตายนะฮะ โอเค อู้ทรายเยอะเลยอยู่ตรงนั้น โอเคครับผม ต้องปักไฟให้สว่างนะฮะ มันจะสวย โอ้ สวยมากตรงนั้น โอเคฮะ อยากไปตรงนี้มากเลย ครับผม part นี้เรามาเดินผจญภัยกันเล่นเล่นดีกว่า ขุดตัวนี้กลับบ้านด้วย โอเคฮะ ถอยให้สูงที่สุดนะฮะ กลัวฮะ กลัว อ่า ขออนุญาตนะฮะ เปิด render สูงๆนะครับ ฮ่า ช้าจัง ช้าจัง ก็ ไหนวะ นี่อ่ะ สิบปะ แหลกไหมอ่ะ เหมือนจะแหลกนะ เฮ้ย แบบอมอะไรอ่ะพื้อยังข้างดูฮะ ล่ะ เออ อ๋อ อ้อย ปึ๊บ ไปหาขุดทรายดีกว่า โอ้โห หืม ลงผิดขั้นนะครับ น่าจะทำเรือนะ เออว่ะ เอ๊ะ ไม่เป็นไร โอเค ลงทุนหาทรายนะฮะ ก็ปักไฟให้สว่าง สวยนะฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ยินเสียงอะไรตามมา ปรับ โอเค แล้วก็มาขุดทรายกันเลยดีกว่า เกียนดิ ครับผม ขุดไม่ยั้งนะฮะ ไปเราจะกลับบ้าน ถ้าเราครับตรงนี้ ต่อก่อนดีกว่า ปรับแล้วก็ ปึ๊บเอา โต๊ะครับนะฮะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ทำเรือเนาะ ทำเรือทำเรือ ปึ๊บ อ้าว อ้าวเฮ้ย เอานั่นมันขนแกะนี่หว่า อืมอะไรวะ จากนั้นเราก็มา ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้แล้วก็ปึ๊บ อาจจะช้าขออภัยด้วยนะฮะ มองอย่างนี้ปึ๊บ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  ครับยังไงวะเรือ ได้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  แป๊บหนึ่งนะฮะ เวอร์นิดนึง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 มา เรามันเก่งไง ครับ กดกระปันด้วย อ่า ครับผม ไปเรา ลุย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  กลับบ้านเลยดีกว่า เห็นอะไรเขียวๆตกใจหมดเลยนะครับผม โอเค โอเคปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยแมงมุม ชิปหายแล้วไง เฮ้ยไม่เอานะ อย่าเลย เราไม่น่ากินหรอก อื้อหือ ยืนคู่กันด้วยนะ โอเค ไปเลยดีกว่าเข้าบ้านเข้าบ้าน อย่ามีอะไรอยู่หน้าบ้านนะ เฮ้ยแมงมุม อุ้ย เสียวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซอมบี้ ปิดไว้ก่อนเลย น่ากลัวมากนะครับตอนมืดเนี่ย โอเค part นี้แล้วก็ <coughs> มาเผา ทำกระจกกันเลยดีกว่า นะฮะ ตรงนี้อยากได้แบบ หนังวัวมาทำชุดก่อนนะฮะค่อยลงเหมือง นะครับ เวลามันก็ไม่พออีกเช่นเคย ครับผม อ่า มันต้องใส่ อือหือสองตัวด้วย โอ้โห ผมว่านะ ผมคิดว่านะ step ผมอะ ขออนุญาตนะฮะมันต้องเปิด render ต่ำซอมบี้ก็เกิดน้อยนะฮะผมว่านะมองยิ่งมองยิ่งไกลมันยิ่งเกิดนะครับ มัน render ไกลนะฮะ แปดพอนะฮะ โอเคฮะก็ยังจะเห็นมันอีกนะครับ มันคิดจะมาพังประตูผมหรือเปล่านี่ ไม่ได้แอมคุณหรอกนั่นไง ฝนก็ตกเฮ้ยเฮ้ย นะครับ นะฮะ